CapCut Update ฟังก์ชันใหม่ทำกราฟิก แบบนี้เขาทำกันยังไง แม่วันสอนให้ไปดูค่ะ ให้เพื่อนๆรีบอัปเดตแอป CapCut ด่วนนะคะ แล้วหน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้เรากดบวกค่ะ เลือกรูปถ่ายของเรามาหนึ่งใบค่ะ แล้วกดคำว่าเพิ่มนะ จากนั้นค่ะให้เราค่ะคลิกนะคะ ตรงปุ่มนี้เพื่อนๆมาที่หัวข้อสต็อกวิดีโอค่ะ เลื่อนมานะคะ แล้วหาคำว่าพื้นหลังสีเขียวเห็นไหมคะว่าพอเราอัปเดต CapCut เราจะได้ตัวสต็อกวิดีโอเนี่ยเยอะมากๆเลย มีทั้งหมดนะคะ หลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือว่าเราจะคลิกตรงค้นหาก็ได้ค่ะ ก็ยังมีหมวดหมู่ให้เราค้นหาได้อีกนะคะอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวแม่วันวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่วันจะสอนวิธีการใช้ตัวพื้นหลังสีเขียวนะ ปังมากค่ะ อันนี้คลิกเลยค่ะ พอคลิกแล้วให้เพื่อนๆเลือกตัวนี้ค่ะ ตัวที่เป็นรูปกระดาษตัวนี้ กับตัวนี้สองอันนี้นะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ โอเคมาแล้วเรียบร้อยให้เราคลิกตัวเข้านะคะ แล้วก็มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าแก้ไขค่ะ คลิกหมุนค่ะ เสร็จแล้วคลิกย้อนกลับนะคะ ให้เราไปคลิกตัวที่2ค่ะ ให้เรานะคะมองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าแก้ไขอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คลิกหมุนเช่นเดียวกัน ทีนี้ให้เราคลิกที่ตัวที่2นะคะ แล้วก็มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่าภาพซ้อนค่ะ แล้วก็ให้คลิกตัวแรกค่ะ แล้วก็หาคำสั่งที่ชื่อว่าภาพซ้อนอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะลงมาซ้อนแบบนี้ ทีนี้ค่ะให้เราคลิกที่รูปของเรานะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งแบ่งฉากค่ะ แล้วก็คลิกรูปที่2ค่ะ แล้วก็เลื่อนไปนะคะ ให้มีความยาวเท่ากับคลิปวิดีโอของตัวฉากเขียวข้างล่างเลย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราคลิกที่รูปเราอันที่2นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่าสไตล์ค่ะ ข้อแตกต่างข้อน่ารักอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆค่ะทำการเปลี่ยนเขานะคะให้เป็นหน้าการ์ตูนค่ะ เพราะว่ามันจะเหมาะสมกับตัวฉากเขียวตัวนี้มากๆ แม่วัน test แล้วนะ ใช้ได้เลย คลิกตัว comic ตัวนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขฉากเขียวนะคะ คลิกตัวฉากเขียวค่ะ แล้วก็มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่า cut out เลือก chroma key แล้วรูดตรงนี้นะคะ จะให้เนียนต้องความเข้มเท่านี้เลยค่ะเพื่อนๆ ความเข้มต้องเท่ากับประมาณ 40 เลยค่ะ ถึงจะเนียนนะ โอเค เราคลิกอันที่ 2 ต่อค่ะ แล้วก็ไปคำว่า chroma key นะคะ รูดตรงสีเขียวเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกความเข้มเท่าเดิมเลยค่ะ ต่อไปให้เป็นที่ 40 นะคะ จะสวยพอดีเลย โอเคที่แม่วันมีเทคนิคพิเศษมาบอกค่ะ นั่นก็คือให้เราไปคลิกหัวข้อที่ชื่อว่า Effect นะคะ แล้วก็เลือก Effect Video เลือกหัวข้อย้อนยุค แล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ โดเบลแยก ตัวนี้สวยมากๆ เข้ากับตัวฉากหลังนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ลากไปให้สุดคลิปวิดีโอของเราเลยค่ะ
ดูตัวอย่างแม่แบบแม่วันได้เลยค่ะ อยากทำคลิปวิดีโอด้วย AI แบบนี้ สอนทุกแอปที่แม่วันใช้ เจอกันในคอร์ส The Trainer 3 เรียนกับแม่วันดันช่อง